สวัสดีค่ะ แม่แม่พากินพาเที่ยวมาแล้วนะคะ วันนี้เราจะมากินโชว์กันนะคะ อาหารแม่แม่ก็สุดยอดมาก สุดยอดบ้านๆนี่ค่ะ น้ำพริกกะปิ แล้วก็ผัก แล้วก็ผักต้ม แล้วก็ ต้มจืด แกงจืดนะคะ วันนี้จะมากินโชว์ เพราะลงคลิปกินโชว์แล้วรู้สึกว่าคนดูเยอะ มากินโชว์วันนี้ก็กินกับขนมจีนนะคะ เดี๋ยวขอชิมน้ำพริกก่อน ต้องแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะ กินเลยชอบกินผักเนี้ยค่ะ อร่อย ใช้มือเลยนะคะ จะได้แซ่บๆ อร่อยๆ นี่คือมื้อเช้านะคะเนี่ย อร่อยมากค่ะ